มาถึงการแข่งขันครั้งที่ 2 ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ครับ และโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้ก็คือโจทย์เพลงลูกทุ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 7 คนเป็นอย่างมาก ในช่วงนี้เรามาชมกันครับว่า ใครจะได้เพลงอะไรสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ขอไม่คนแรกอะ
เอาไม่คนแรกเหรอ
ไม่ไหวจริงๆอะ
ขอให้โชคดีนะ เลือกเลย
โอ ย
อ่ะ ไม่ค่อยเบอร์อะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เบอร์5ครับ
อ๋อโชคดีไป โอเคเคยร้องเพลงลูกทุ่งบ้างไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ครับเคยมีฟังบ้างฮะแต่ว่า
เออ
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดนะ
จริงๆครับไม่ถนัดที่สุดเลยครับไม่เลยครับเอาเพลงที่เรารู้สึกว่า
ก็
อันแรกเลยฮะง่ายก่อนง่าย
สองเพลงแรกที่เลือกมาเนี่ยก็ดูว่าจะง่ายและฮิต
ครับ
ก็คือกรุณาฟังให้จบกับขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ครับ
นี่พี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะขอใจแลกเบอร์โทรเป็นเพลงผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายร้องมันจะออกเป็นยังไงก็อยากจะลองฟังอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าอันที่แบบโชว์พลังเองก็คงไม่ไหวอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็เอาอันที่คุ้นหูมากที่สุด
แวบเดียวที่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เหมือนกันนะเราคิดว่าเราคงไม่เอาเพลงช้าเราอยากได้เพลงเร็วถ้าสมมุติเราไม่สามารถจะร้องได้ช้าได้ดีขนาดนั้นเราก็เอาเพลงเร็วที่แบบว่าสามารถทำให้คนสนุกตามด้วยดีกว่า
ก็เลยไม่บอก ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดู จนเธอมาขอเบอร์โทรโทรทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
ใช่ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
เบอร์
มันคุ้นหูมากสุด
ได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ด้วยฮะ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
แต่ว่า
ยอมจำนน
เพลงนี้ก็เห็นว่ามันก็กระแสดีด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าเท่าที่เราฟังเราไม่รู้หรอกว่ามันร้องยากขนาดไหนหรือว่ายังไงเรารู้สึกว่าถ้ามีเวลาน่าจะซ้อมได้ก็เลยเอาเป็นเพลงนี้ไปด้วย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แร กเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย
เอองั้นเอาเพลงนี้แหละเนาะน่าจะได้อยู่เพลงเดียว นะโอเค
และในช่วงนี้เรานำภาพเก็บตกจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในตอนที่พวกเขายังอยู่กันครบทั้ง 8 คนมาฝากกันครับ นั่นก็คือภาพที่ทั้ง 8 คนได้เข้ารับการตรวจสุขภาพอย่างครบถ้วนที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลสุขภาพของพวกเขาทั้ง 8 คนตลอดการแข่งขันครับ
สำหรับวันนี้ก็วันนี้เราจะมาตรวจเช็คสุขภาพกันว่าน้องๆมีความพร้อมแล้วก็ฟิตเพื่อการแข่งขันกันหรือยังนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้เนี่ยอยากขอเรียนเชิญนายแพทย์กฤตวิทย์เลิศอุตสาหกูล ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพกล่าวต้อนรับน้องๆค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ ไม่ใช่น้องๆนะลูกๆหลานๆนะ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีนะครับ ที่ทุกคนผ่านประสบการณ์มาถึงวันนี้ได้ ก็ถือว่าทุกคนจริงๆก็ ชนะหมดแล้วแต่ความพร้อมทั้งหมดก็จะมีเรื่องของสุขภาพกายและใจเพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะทำให้ได้สำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ก็ต้องบอกว่าในนามของโรงพยาบาลกรุงเทพตัวแทนของทุกคนนะครับ เรา ชื่นชมในความสามารถของทุกคน สิ่งที่เราจะทำได้ก็เช่นเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจ ก็หวังว่าประโยชน์ที่จะได้รับไปคือความรู้อันที่สองการตรวจร่างกายทั่วไป แล้วก็เฉพาะเรื่องบางอย่าง เช่นเรื่องเสียงเรื่องของสุขภาพทั่วๆไปด้วยแล้วการป้องกันไม่ให้เจ็บป่วย แต่สำคัญคงเสนอว่ายังไงซะก็ต้องรักษาสุขภาพ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว สุขภาพจะเป็นตัวตัดสิน ถึงนาทีสำคัญเนี่ยถ้าร่างกายไม่พร้อมยังไงก็ไปไม่ได้ วังเทพนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็วันนี้ทุกคนก็เป็นแชมป์แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้โห 82635ครับ 64523ครับ
เอ็กซเรย์บอกหายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจนะคะ
ไม่กล้าหัวเราะเลยอ่ะกลัวเข็มหัก ดีค่ะ
ก็เดี๋ยวเราพูดกันเรื่องการใช้เสียงโดยรวมๆนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้จักร่างกายเราก่อนว่าเวลาที่เราออกเสียงเนี่ยร่างกายเราทำงานยังไง ก็ดู ภาพนี้ ปกติหน้าเราเนี่ยนะคะก็จะมีโพรงจมูกใช่ไหมสองข้าง ถัดจากโพรงจมูกด้านข้างเนี่ยค่ะก็คือโพรงไซนัสเป็นช่องว่างไอ้โหนกแก้มเราเนี่ยนะข้างในจะเป็นช่องว่างนะคะเนี่ยค่ะก็มีโพรงไซนัส ถัดลงมาเป็นช่องปากพอถัดจากช่องปากลงมาลึกลงมานิดนึงก็คือลูกกระเดือกคือกล่องเสียงและไอ้ตัวสำคัญของเรา ไล่ลงมาอีกก็คือหลอดลม หลอดลมเสร็จก็จะเป็นปอด ระหว่างช่องอกกับช่องท้องเราจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเรียกว่ากระบังลมกั้นเอาไว้อย่างนี้เวลาที่เราออกเสียงเนี่ยค่ะกระบังลมจะเริ่มต้นเลยยกตัวขึ้น ดันปอด กล้ามเนื้อรอบทรวงอกจะหดตัวดันปอดเหมือนกันให้ปอดแฟบเพื่อสควีซอากาศเข้ามาในหลอดลม อากาศก็จะผ่านมาที่กล่องเสียง กล่องเสียงก็จะมีหน้าที่เริ่มทำงานและเริ่มเปล่งเสียงนะคะในกล่องเสียงเนี่ย จะมีสายเสียงอยู่สองเส้นนี่บางคนเคยเห็นแล้ว
ครับ
สายเสียงสองเส้นอยู่ตรงนี้ลูกกระเดือกเราทุกครั้งที่เราเปล่งเสียงสายเสียงจะเข้ามากระแทกกัน แล้วก็ สั่นสะเทือน ไม่ใช่แค่กระแทกเฉยๆกระแทกก็สั่นสะเทือนนะแล้วก็เกิดเสียงขึ้นอากาศที่มีเสียงเนี่ยก็ จะขึ้นมาจากกล่องเสียงนะคะขึ้นมาที่คอหอย มากระทบลิ้นไก่ทอนซิลโคนลิ้นเข้ามาในช่องปาก เจอเพดานปากฟันกระพุ้งแก้มริมฝีปากแล้วก็พูดออกมาเป็นเสียงเรา อันนี้คือส่วนหนึ่งอากาศอีกส่วนหนึ่งจะขึ้นมาที่จมูก เข้าไปในโพรงไซนัสทำให้เกิดความกังวาน นั้นกว่าจะออกมาเป็นเสียงให้ใครได้ยินเนี่ยก็คือต้องใช้ตั้งแต่กระบังลมเลย
ครับ
ขึ้นมาถึงกล่องเสียง ถึงปากถึงจมูกแล้วก็ค่อยออกมาเป็นเสียง ทีนี้ตัวกล่องเสียงเนี่ยค่ะตัวสายเสียงมันเป็นตัวเริ่มต้นในการทำให้อากาศมีการสั่นสะเทือนมีการเปล่งเสียงเพราะฉะนั้นถ้ากล่องเสียงมีปัญหาเสียงเราก็จะเริ่มไม่ธรรมชาติทุกครั้งที่ไอเนี่ยค่ะสายเสียงจะปิดแล้วก็ เปิดอย่างแรงทำให้ลมจากปอดขึ้นมากระแทกแล้วออกมา ถ้าเราไอเยอะๆลมก็จะเสียดสีสายเสียง แล้วมันเป็นเนื้ออ่อนๆสายเสียงเราก็ช้ำหรือเราร้องเพลงผิดวิธี ร้องเยอะเกินไปหรือร้อนแบบเค้นเสียงหรือตะโกนตะคอกสายเสียงก็จะแทกกันแรง ก็ช้ำ เสียงก็มีปัญหา ทุกคนจะเข้าใจว่าคันจามคัดจมูกน้ำมูกไหล อันนึกว่าตรงนี้จริงๆภูมิแพ้สามารถเล่นงานทางเดินหายใจได้ทั้งหมดทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจบวมแล้วก็หลั่งเมือกมีมูกมีเสมหะ กล่องเสียงก็เป็นส่วนหนึ่งของทางเดินหายใจ มันก็บวมได้ นี่คือโดยรวมของความเป็นเสียงแหบเราจะมีวิธียังไงที่จะดูแลให้ เสียงเราเนี่ยสดใสไปตลอด อันที่หนึ่งเลยคือเนื่องจากเมื่อกี้บอกแล้วว่าการจะออกเสียงครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้ตั้งแต่กระบังลม ขึ้นมาคือใช้หลายอวัยวะมากเพราะร่างกายต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอในที่นี้คือนอนอย่างน้อย8ชั่วโมงห้ามทำให้คอแห้งเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ2ลิตร2ลิตรก็คือ8แก้ว แล้วน้ำที่ดีที่สุดคือน้ำบริสุทธิ์อุณหภูมิห้อง นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงมลภาวะในอากาศ เช่นฝุ่นควันยิ่งโดยเฉพาะท่านที่เป็นภูมิแพ้เจอสิ่งเหล่านี้เข้าไปเนี่ยก็ทางเดินหายใจจะมีปัญหานะแล้วก็เราควรจะหลีกเลี่ยงไม่คลุกคลีกับคนที่ไม่สบาย เช่นท่านที่เขากำลังเป็นหวัดเขามีเชื้อโรคอยู่เราก็ไปทานข้าวกับเขาดื่มน้ำแก้วเดียวกับเขาเราก็ติดเชื้อง่าย หลักๆก็มีแค่นี้
ครับขอบคุณครับ
ก็เรื่องถัดไปจะเป็นในส่วนของการดูแลสุขภาพยังไงให้เราสุขภาพดีพอเราไม่แก่ไม่เจ็บเราก็จะทำหน้าที่ของการเป็นดาราศิลปินได้ดีนะคะตอนนี้น้องๆยังอายุไม่เยอะฉะนั้นแล้วเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้พอเราอายุ20 30 40 50เราก็จะดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นเบื้องต้นเลยในการดูแลสุขภาพให้ดีคือจะมีปัจจัย5อย่างนะคะเนาะท่องให้ขึ้นใจแล้วเราใช้ได้ไปตลอดชีวิตนะคะดูแลสุขภาพเบื้องต้นด้วยมื้อเช้าให้ดั่งราชาสรรหาให้ครบ5หมู่ เรียนรู้ออกกำลังเพิ่มพลังให้จิตใจแล้วก็อยากหน้าใสต้องรีบนอนอาหารที่ทุกคนเนี่ยต้องทานเราทานยังไงให้ทานให้ถูกวิธีเลือกทานให้ถูกเวลาปริมาณให้ถูกต้องในมื้อเช้ามื้อกลางวันเป็นมื้อที่เราตื่นนอนขึ้นมาหลังจากอดอาหารมา8 ถึง 10 ชั่วโมงนะคะหลังจากที่เรานอนขึ้นมามื้อเช้ามื้อกลางวันเป็นมื้อที่เราต้องการพลังงานค่อนข้างเยอะปริมาณทานได้เยอะนะคะต้องทานให้ครบ5หมู่อย่างที่เมื่อกี้หมอเล่าให้ฟังฉะนั้นแล้วน้องๆต้องเลือกทานในมื้อเช้าและมื้อกลางวันให้เยอะนิดนึงนะคะสำหรับพวกเนื้อต่างๆปลาหมูไก่ไข่พวกนี้อย่าให้ขาดในแต่ละวันนะคะน้องจะรู้สึกคิดเร็วขึ้นตัดสินใจเร็วขึ้นมีพลังในการซ้อมเต้นมีพลังในการซ้อมร้องเพลงมากขึ้น มื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญนะคะแต่ว่าเราต้องรู้จักทานให้เป็นนะคะมื้อเย็นอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะนอนแล้วใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วควรที่จะทานให้ห่างจาก ตอนก่อนนอนเนี่ยสัก 2-3 ชั่วโมงการออกกำลังกายสัก3 สัปดาห์3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะกำลังเหมาะสำหรับน้องๆถึงแม้เราจะทำงานหนักแค่ไหนการออกกำลังกายก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะถ้าน้องทำได้หมอเชื่อว่าน้องจะแสดงพลังและความสามารถออกมาได้เต็มที่และน้องๆจะเป็นขวัญใจประชาชนต่อไปนะคะเดี๋ยวหมอยังไงก็จะเชียร์อยู่ที่บ้านนะคะ ขอให้น้องๆโชคดีทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับ 7 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ด้วยนะครับ รักใครชอบใคร อยากให้ใครได้ไปต่อบนเวทีแห่งนี้ ส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ และส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน กลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายได้ใหม่ในรายการ The Star Daily เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง X Channel และ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวันสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว ฉันจะเป็น ดาว